Uh-huh, uh-huh. Uh-huh.
สวัสดีค่ะจากร้าน Skyphone บางใหญ่นะคะ ร้านเรานะคะมีให้ผ่อนโทรศัพท์ค่ะ iPhone แล้วก็ iPad นะคะ ร้านเรานะคะใช้บัตรประชาชน1ใบค่ะ อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อนในเฟซนะคะต้องมีเพื่อน 500 คนนะคะ และที่สำคัญนะคะพร้อมวางดาว เริ่มต้นที่ 4XXX ใครที่สนใจนะคะ มาได้ที่ร้าน Skyphone บางใหญ่นะคะรีบมากันเลยค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ ร้าน Skyphone บางใหญ่ค่ะ
Uh-huh, uh-huh. Uh-huh, uh-huh.